Es tut mir leid, doch ich muss leider gestehen, es gibt Dinge auf der Welt, die sind leider geil. Autos machen Dreck.
โอเค สวัสดีครับ เอ่อ วันนี้อยู่กับ l i d e Guy Channel นะครับ เราจะมาทำการ cast เกม Ghost Recon Wildlands เอ่อ ผมไม่ทราบว่าพวกนี้นี่เขากิน เอ่อ วิตามินอะไรมานะฮะ ดูดีเหลือเกิน
วิตามินไวแลนด์
โอเค ภารกิจแรกต้องไปช่วย
ไวแลนด์
ใจใจเย็นๆใจเย็น
ใจเย็น
ภารกิจแรกเราต้องไปช่วยอามารูนะครับ ก็เฮ้ยเมื่อไหร่มึงจะหยุดยึกยึกยักยักวะเอ้ยไปช่วยอามารูต้องไป locate the Santa Blanca Lieutenant โอเค ไปจับผู้หมวดมันก่อน เพื่อไปเค้นข้อมูล เอาละไปแล้ว let's go
ๆ Let's go let's go คือรถนี่อัปปาก้า
ยานพาหนะคู่ใจ
เดี๋ยวนะทำไมต้องเป็นลายอัลปาก้าด้วย ว่าที่นี่ไวแลนด์นะ
เฮ้ยเขาเม็กซิโก ไม่ทราบว่าเมื่อกี้ติดลมนะฮะ
แม่ง burn ยาง
มาครับ เบิร์นครับ
burn ยางในไวแลนด์ไม่ผิดกฎหมายนะครับ
ดูถนนซะก่อนเนี่ยยังเป็นดินลูกรังอยู่เลย
ไงล่ะมึงโคตรวายบอกแล้ว
มัน
ที่นี่ไวแลนด์
มันไวแลนด์ครับทีนี้ไวแลนด์
เออ
ต้องต้องเหยียบ
อ่าแนะนำตัวหน่อยครับ คนขับครับชื่ออะไรครับ
ต้องเหยียบนิดนะ ครับผมชิดทัศน์ครับ
ครับ เอ่อ รับบทเป็นอะไรครับ
แล้วผมเป็นกำนันฮะโอ้ยโอ้ยบ้าโอ้ย เกือบแล้วเกือบแล้วถนนมันลื่นครับฝนตก
เฮ้ยมึงอย่าคุยมึงอย่าคุยในตอนขับรถโอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นครับ
ถนนมันลื่นนะฝนตก
โอ้โหเกือบลงเหวไหมมึง
คือเราแน่ใจแล้วหรือเปล่าให้เขาคือคนขับเนี่ย
แน่นอนครับ
เฮ้ยแน่ใจดิ
เฮ้ยกำกำนันเป็น
ว่า
ผมไม่เชี่ยวชาญ
คนชำนาญพื้นที่
ผมไม่เชี่ยวชาญนะครับ
เฮียกูว่าที่ปาดเมื่อกี้นี่แม่งต้องเป็นแท็กซี่จากประเทศหนึ่งแน่เลย
เฮ้ย
แม่แม่แม่
มึงขับดีๆเดี๋ยวมึงโดนล้อมนะกูบอกก่อน
ระวังเขาควักปืนมายิงนะเพื่อน
เอ้ยที่นี่ที่ไหน
แม่ ที่นี่ไวแลนด์ก็ไม่ต่างจากประเทศนั้นเท่าไหร่
ที่นี่ที่นี่ ที่นี่ไวแลนด์ ถึงแล้ว
นี่แหละครับ สัมภาษณ์คนนี้ก่อนเลยฮะสุดหล่อ เอ่อ ชื่ออะไรครับ
เอ้ยเดี๋ยว
ฮะ
เดินเลย
ผมเหรอ
ใช่ครับ คุณนั่นแหละครับผม เออ
บอมครับบอมบอมใบไม้นะฮะ
แป๊บนึงนะ
ไม่ใช่ปอปลา
มูเบนมูเบน
อ้าว
เอ้า
อ้าว
แคช
อ้าว
บินไปเลย
เฮ้ยนั่นใครอ่ะ
I'm looking at a small group of tangos.
อันนั้นเป้าหมาย นั่งยืนแคะขี้มูกอยู่นะ <laughs> หวานหมูอะไรอย่างเงี้ย
นี่ปอลบ ปอลบเร็ว เราจะทำการจะการทำการฆ่าแบบ
จะไปไหน
stealth
<laughs> ไปเลยเพื่อนฆ่าแบบเซลล์
สาบานไว้ว่านั่น stealth
Got eyes on the target. Let's move.
<laughs> ไม่ถึง
พอดีมันอยู่บนเนิน
ไม่ถึง
แปดแปดสิบแรงม้าไปไม่ถึงครับ
ไอ้มันต้องดูนี่กูจะย่องไปแบบนี้ ย่องเข้าไปใกล้
มาอย่าอย่าเพิ่งทำมันอย่าเพิ่งทำมันมาแล้วมาแล้ว
<laughs> คันนี้กี่แรงมาครับ
คันคันนี้คันนี้เก้าสิบแรงม้า
ก็สิบแรงมา
โอ้ ลอยมาแล้ว
โอ้ตึง
เก้าสิบแรงม้า มันมองไม่เห็นมันมองไม่เห็น
ทำอะไรกันเนี่ย
มันมองไม่เห็น
เมเดียแล้วยิงตายอ่ะเลย อ่ะครับตอนรับ
เอ อโอเคแนะนำตัวกันใหม่ดีกว่าผมพีซนะครับกริซลี่เป็นกัปตันกริซลี่ ส่วนนั่นสตาคาร์ลอสชื่อ
โย่สวัสดี นี่กูเอง
แค่นี้เหรอ
ชื่อปอนะครับเออแค่นี้แหละเฮียกูไม่มีอะไรเยอะ
ส่วนนี้นะฮะบอมนะครับเป็น เราจะเรียกนะว่า X แล้วกัน
เอาตามสบายฮะ
นี่แหละฮะกำนัน
กำนันต้องเปิดตัวอลังการหน่อยครับ
Go.
Run.
เฮ้ยกำนันนึกว่าได้
กำนันไม่ตาย
Can you speak to me?
โอเคปะต่อ
แล้วแล้วแล้วคนที่นอนอยู่ตรงเนี้ยฮะชื่ออะไร
อ๋ออันนี้สมหมายครับ
เดี๋ยวลอยมาเลย
อุ้ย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  เวรกรรม
เกิดการปะทะกันขึ้นแล้วครับ
สมหมายบอกว่า เอ้ยเมื่อกี้เมื่อกี้สมจิตบอกว่าสมหมายหายไปนาน เอ้ย
อ้าวอ้าวสมปองสมปองมันนี่สมอ้าว
เอาชื่อสมเยอะไปไหนวะเนี่ย
ทำไมเจ้าข้าสมปอง
Leave a marker so the rebels can pick up the supplies later.
สี วิ่งแล้วสมศรีสมศรีวิ่ง
ชื่ออะไรสมศรีหมูชื่อสมศรีอะ
สมศรีวิ่ง สมศรีวิ่งอยู่เร็ว อ้าว อ้าว เรียบร้อยสมศรีลุกไปแล้วไปดีกว่า
เฮ้ยเฮ้ยเราเราเจอศพเราเราเราเจอศพผมอะไรดีวะ
อะไรวะไหน
นึกชื่อไม่ออก
เฮ้ยเฮ้ยเจอสมศักดิ์ข้างหน้า
ไหนวะไหนเอ้ยมันอยู่ข้างหลัง
สมศักดิ์สมศักดิ์
ทำไมคนชื่อสมมันเยอะจัง
เรียบร้อยสมศักดิ์ร่วง
มันอยู่ไหนเนี่ย
เนี่ยฮะ
อืมนี่
เจอเจอสมหนึ่งเจอสมหนึ่ง
อันนี้ส่งมาอะไรอันนี้ส่งมาอะไร
สมประกอบ
สมก็
สมเลยนะ
โอ้โอ้โดนโดนไม่เห็นแล้วสวัสดีสมประกอบ
โหนี่เราเปิดฉากกันอย่างนี้เลยเนี่ย
ไปเลยมันอยู่ในบ้านนั่นแหละ
<coughs> ดึก นี่เราไปทางลัดครับ
ระวังตกไปตาย
เอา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 เจอเด็กแว้นเจอเจอเด็กแว้นขับผ่าน
คนที่รู้ เฮ้ย ทำไมมันยืนทำไมมันยืนขับวะเมื่อกี้
มันเป็นเด็กแว้นไง
จริงเหรอ
เว้ยมันยืนขับ
เอ้ยเดี๋ยวอีกสมหนึ่งอ่ะ
สมจิตสมสมจิตอืมเตะไข่เออหมอบลงไป
เฮ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
เอ๊ะเราต้องมาทำอะไรตรงนี้ใช่ไหมเหลืองๆเอ้ย <laughs> หมอบรอเลยว่ะ <laughs> อ่านายรู้ใช่ไหมวันนี้เราสี่คนมาทำอะไรกันนาย
Quédate quieto.
<laughs> มานี่เลย ดึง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 
อืมใช่
เราจะพานายมาถ่าย เอ็ม วี ยืนกลางสายฝน นี่ <laughs> เอาละเราจะทำการสอบสวนไอ้หมอนี่อืม
ทำซะ
Here's the deal, asshole. You answer my questions, or I put a bullet in your gut and leave you to die in your own shit.
อ่ามึงตอบ คำถามกูมา ไม่งั้นกูยิงมึงแน่นอน
No entiendes? Chill the fuck out, cabrón! What do you want?
ใจเย็นเพื่อนใจเย็น
Amaru, where can I find him?
กูจะเจออามารุได้ที่ไหน
Serious?
เงาจริงปะเนี่ ย
This is about? Sure thing.
แค่เนี้ยนะ
He's at Atoya Farm. Go on.
มันอยู่ในฟาร์ม
Then you can see what we do to people who fuck with us. People like you.
เดี๋ยวมึงจะรู้มึงทำอะไรกับกูไว้อืมเงียบไปไอ้ตูด ยิง ซ้ำแม่ม
We can get this done in as long.
ก็อาจจะแปลได้
ไงให้
Shit.
ไม่เร็วเท่าไหร่แต่ ก็
There's a good chance he's already dead.
จะพยายามแปลแล้วกันนะ
Maybe, maybe not. Amaru's a major player in the rebel movement. The cartel will keep him alive as long as they can to find out what he knows.
โอเคไป เลย
Can't afford to take any chances. Too much riding on this.
คือจะไป คันไหน
Let's move.
คัน
ขอสักคัน
คันไหนก็ได้อ่ะอ่ะอ่ะมีคนนั้นมีคนขับแล้วอ่ะไปคันนู้นก็ได้อ่ะ
คันไหนก็ได้
คันนี้ burn
ไปไป
อันนี้เบิร์น
อืมคันนี้ burn โอ้ยโอ้ย
รู้
เบรกแรง เบรกแรงไปหน่อย
เว้ย
Let's get moving.
ไม่มีใครชำนาญพื้นที่เข้า เข้ากำนัน
Cartel isn't gonna wait around for us to track down and rescue Amaru.
แล้ว
หืมหืมกำนันหืมเลนไหนไม่รู้โอ้โห
ตอนนี้นี่คือไวแลนด์ใช่ไหม
เออโอ้โหนิบ นี่มันเขาวายกีนะนี่ว่ะ
こいつ先を知らないのか。この緩い右の後、きつい左。
โอ้โห
ไม่ใช่ญี่ปุ่นเพื่อน
<laughs> เอ้ยนี่วายแลนด์ไงก็วายกีนะไง
ไว้นะโอเค
<laughs> บ้านกำนันอยู่ใต้เขาใช่ไหมครับ
言わんこっちゃねえ。スピードが乗りすぎてるぜ。立て直して減速するスペースはもうねえ。な、何、完成ドリフト。
หินโอ้
โอ้ ย
โหหน้ากู เฉียวหินไปมิลกว่าเอง ระวังคนครับระวังคนกำนัน
เฮ้ย ใครขับ
พิษยาเมารถอยู่ไหนวะ
ไม่มีว่ะ
เขาบอกเลยว่า ใครขับไม่สำคัญต้องขึ้นอยู่กับคนที่อยู่หลังพวงมาลัยเท่านั้น
เดี๋ยว
นะ
ฮะ
นะ
มึงพูดอะไรของมึงเนี่ย
กูกูว่ามึง
เปล่าวัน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 นี้โดนโดนไปเยอะ
Smoke weed every day.
ไปเราถึงแล้วครับทุกคน
เลยแล้ว ไปไหนเนี่ย
ไม่ครับเราต้องอ้อมเข้าเราต้องเข้าแบบ stealth
stealth ยังไงวะ
นี่ไง stealth มาข้างๆแล้วก็ยิง
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเต็มมันมันเต็มเลยเฮีย เข้ามาทำเฮียอะไรเนี่ย
ยิงแม่งเลย
ลงแต่ได้เปรียบ
ลงเปิดก่อนได้เปรียบ
โอ้ย
เปิดก่อนได้เปรียบ
เปรียบอะไรวะ
เจ้าเจ้าถิ่นเขาจะรู้ว่าวิ่งคนวิ่งไป
โอ้ย
เฮ้ยเราเจอตัวประกันแล้ว
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
Are you
แป๊บนึง
เราเจอตัวประกันแล้วเพื่อน
Come on, we're getting
ออกมานี่ออกมานี่อู้หูเต็มเลย
มาช่วยกูก่อนบุหรี่จะดับแล้วแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เวลาช่วยมึงเพื่อน
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
อดทนไว้เพื่อนอื้อทุบอก
โอเคเคลียร์
เป็นลูกผู้ชายต้องทุบอก
เคลียร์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 
นี่กล่องปืนเนี่ย
โอ้ย
ไอ้สวัสดีไอ้หน้าจืดมันนี่นี่
เฮ้ยอะไรเนี่ย panoramic sight scope เย่ อ่ะไม่ใช่ปืนนี้สิปืนนี้
เค เอฟ ซี เค เอฟ ซี
อะไรวะ
เก่งกำนัน
อะไร เค เอฟ ซี วะ
เฉียวขานิดเดียวเอง
หิวเหรอกำนัน
หิวครับตอนนี้หิวมากแดกวัวได้แล้วเนี่ย
อ้าวไปแล้ว
เอ๊
ดูวิวทิวทัศน์ตรงนู้นสิ
เดี๋ยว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 
นี่ไงให้
เดี๋ยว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 
นี่คือให้ดู
วิวเหรอ
มึงขับ
ชมทิวทัศน์ไงตรงนี้มันสวยดูดิ
เออกูกลัวความเออมึงขับฮอนิ่งๆหน่อย
นี่ดูดูตรงนู้น
เออ
สวยมาก
มึงอย่าเลี้ยวอย่างนี้
ตรงนู้นมันสวยมากนะครับ
หัวใจจะวาย
นี้
เออ โอ้โอ้ยเฮียบ้าๆ ทำไมวะ ใจเย็นกำนัน กูกลัวความสูง
แป๊บนึงนะ ทำไมตัวปลามันสั่นๆวะ ดูหน้ามัน
โอ้
หน้าหน้ามันสั่นๆนะ
มันกลัวความสูง
เออเออ
แป๊บนึงนะ
ใจเย็นใจเย็น
กำนันมี
เออ เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันมันทะลุออกมานอกกระจก
เห็นเหมือนกันใช่ไหมไม่ใช่กูคนเดียวใช่ไหม
มึงใจเย็นจอดดีๆจอดดีๆอีกร้อยกว่าเมตรเองเพื่อนอีกร้อยกว่าเมตรนะ โอ้โหกูเหงื่อแตกโอ้ มึงจอดดีๆมึงจอดดีๆกูลงก่อนแล้ว
โดดลงก่อนเลย
เนี่ยสิงโตสวัสดีครับยอ
ไป extract มันดีกว่า พามันไปส่ง ให้กับทักคาซาริ
เดี๋ยวมึงสนใจกูก่อน
ไม่ มึงอยู่นั่นแหละ
กูกูก็ต้องกด Extract เหมือนกัน Interact with the rally point เออเพื่อน
อะไร
มึงทำกูเดินไม่ได้กำนัน
ได้
มึงจะมาบังกูอีกเหรอ
ยกจุด
ยิงแม่ง
น่าสงสารมากเลยนี่
เอ้ยนี่แหละรถ
เออ
นี่แหละรถกำนัน
อ้าวถ้าชอบและถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ที่แฟนเพจด้วยนะจ๊ะ
ปอขยับขยับมาหน่อย
จะไปไหน
ขยับไปหาไอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
หายละ
หลุดมือหลุด
เก๋ๆอ้าวแล้วใครตกน้ำงมหาอะไรวะงมหาในบ้าน
เฮ้ยไอ้แก
รอบที่สองจอย